สวัสดีครับเพื่อนๆ Hi guys 大家好 ข่าวคริปโต ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ราคา ยู เอส ที ซี พุ่งขึ้นกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลังจาก Terra Classic ผ่านข้อเสนอเผาเหรียญ แปดร้อย ล้าน ยู เอส ที ซี ชุมชน Terra Classic ได้อนุมัติข้อเสนอการเผา ยู เอส ที ซี จำนวน แปดร้อย ล้าน ยู เอส ที ซี นับเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญหลังจากการถกเถียงกันอย่างยาวนาน ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ บันทึกไว้ในข้อเสนอ หนึ่งสองศูนย์เจ็ดสาม มีเป้าหมายเพื่อลดปริมาณเหรียญ ยู เอส ที ซี ที่หมุนเวียนอยู่ในระบบ รายละเอียดข้อเสนอและการโหวตของชุมชน ข้อเสนอ หนึ่งสองศูนย์เจ็ดสาม ได้รับความสนใจอย่างมากจากชุมชน Terra Classic โดยมีผู้เข้าร่วมโหวตมากเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ผลการโหวตครั้งนี้อนุมัติให้มีการเผาเหรียญ ยู เอส ที ซี จำนวน แปดร้อย ล้านเหรียญ ซึ่งมูลค่าประมาณ สามสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเหรียญเหล่านี้จะถูกนำออกจากกระเป๋าเงิน Ozone Protocol Multisig สรุปผลการโหวตเห็นด้วย สี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วย เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยและต้องการยับยั้ง เจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ งดออกเสียง สี่สิบสามจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ในบรรดาผู้ตรวจสอบ Validators ทั้งหมด ห้าสิบแปด รายที่ร่วมเข้าโหวต สี่สิบสอง รายลงคะแนนเห็นด้วยกับข้อเสนอ สิบเอ็ด รายงดออกเสียง ห้า ราย ลงคะแนนไม่เห็นด้วยและต้องการยับยั้ง แต่ที่น่าสังเกตคือ Allnodes ซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบรายใหญ่งดออกเสียง ทำให้ข้อเสนอนี้สามารถผ่านการอนุมัติ ข้อเสนอนี้ได้รับเสียงสนับสนุนอย่างล้นหลามตั้งแต่เปิดตัว และตอนนี้ชุมชนสามารถทำลายโทเค็นเหล่านั้นได้แล้ว กลไกการเผาเหรียญและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ข้อเสนอที่ได้รับการอนุมัตินี้อนุญาตให้ชุมชนใช้โค้ดเพื่อโอนย้ายเหรียญ ยู เอส ที ซี จำนวน แปดร้อย ล้านเหรียญ ไปเป็นโค้ดเวอร์ชั่นใหม่ ผ่านข้อเสนอการย้ายสัญญา กระบวนการนี้ใช้ประโยชน์จากตัวจัดการโยกย้าย ซึ่งจัดการกลไกภาษีที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมการเผาเหรียญโดยอัตโนมัติ อย่างที่อดีตนักพัฒนาของ แอล หนึ่ง ที เอฟ ได้เน้นย้ำว่าวิธีการนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงสถานะโดยรวมของบล็อกเชน Terra Classic การเผาเหรียญ ยู เอส ที ซี จำนวนมากอาจส่งผลกระทบต่อราคา โดยการลดอุปทาน และอาจนำไปสู่การขาดแคลนเหรียญที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องรับทราบว่าผลกระทบระยะยาวต่อราคายังมีความไม่แน่นอน และขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆในตลาด หลังจากการอนุมัติข้อเสนอ ราคาของ ยู เอส ที ซี พุ่งขึ้นชั่วคราวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแตะที่ระดับสูงสุดที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่าจะลดลง สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่ ยู เอส ที ซี ยังคงเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ที่ผ่านมา ปัจจุบัน Stablecoin มีการซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามห้าสามห้า ดอลลาร์สหรัฐ ประเด็นร้อนล่าสุดวันนี้ผู้เชี่ยวชาญเผยราคาคาร์ดาโนมีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นไปแตะ ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ หลังตลาดเริ่มฟื้นตัว ปลอดภัยไร้กังวล MetaMask อัปเดตฟีเจอร์ใหม่ แจ้งเตือนผู้ใช้ก่อนเสียสูญเสียเงินบนเชนหลัก หัวหน้านักพัฒนาชิปเผยข้อมูลการอัปเดตสำคัญในโทเค็น อี อาร์ ซี สี่ศูนย์สี่ ของชิบะอินุจำนวน บิตคอยน์ที่ถูกย้ายไปยัง address พุ่งสูงขึ้นทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์กว่า สองหมื่นห้าพันสามร้อย บี ที ซี BlockDAG เตรียมแจกรางวัล สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ท่ามกลางกระแสการเผาเหรียญของชิบะอินุและ เคเล็กโซ ซี อี โอ ของ Ripple เผยกองทุน เอ็กซ์ อาร์ พี อี ที เอฟ เป็นชะตาที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ พบเจ้ามือปริศนากว้านซื้ออีเธเรียมไปกว่า สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ชุมชนคาดเป็นฝีมือของจัสตินซัน หน่วยงานกำกับดูแลของญี่ปุ่นประกาศให้ธนาคารตรวจสอบชื่อของผู้ใช้ธุรกรรมแบบ พี ทู พี นี่คือหัวข้อข่าวประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณมากครับ